หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีเรื่องมาคุยกันอีกแล้วนะครับ คือถ้าเกิดมีมิตรสหายนะครับ มีเพื่อนๆคุยกับผมมาหลายๆท่านเนาะผมก็จะมาทำเป็นคลิปนะครับ บอกเล่านะครับ จะได้เป็นข้อมูลกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ อ่า ตัวนี้นะครับคือบีบีกันประเภทลูกซองสั้นนะครับ ลูกซองแฝดสั้นอ่าเป็นยี่ห้อฟาสันนะครับ หรือฮอซอนนะครับ อีกชื่อหนึ่งเนาะผมเห็นมันมีหลายแบบที่เขาเรียกนะครับอ่าเป็นรุ่น เอฟ เอส ศูนย์ห้าสองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น บีบีกันระบบแก๊สนะครับทำงานด้วยแก๊ส เขาจะมีคือเราสั่งนี่มานะครับ เขาจะมีปลอกแบบนี้มาให้ สอง ปลอกนะครับ อัดแก๊สที่ปลอกเนี่ยครับตรงนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือมีปลอกให้สองตัวนะครับบีบีกันตัวนี้นะครับออกมานานแล้วเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับ ก่อนผมจะเล่นอีกด้วยมั้งครับ แต่ก็มีการ reproduct มานะครับ แล้วก็หายไปแล้วก็เข้ามานะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ คือมีมิตรสหายถามผมมาว่ามันยังหาได้ไหมมันยังมีไหมนะครับผมเห็นยังมีลงอยู่นะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมิตรสหายถามมาหลายท่านนะครับ เพราะว่าน่าจะมีความสนใจนะครับ ตัวนี้จะมีอีกชื่อเรียกหนึ่งนะครับ ก็คือลูกซอง Mad Max นั่นเอง สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ นอกจากความสวยนะครับ รูปลักษณ์มาแล้วนะครับ คือมันมีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนจะเล่นตรงนี้ตัวนี้เพื่อนต้องทำใจหรือคิดไว้หนึ่งนิดนึงนะครับ ก็คืออะไหล่ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเข้ามาเลย แถมหาจากต่างประเทศก็แทบไม่มีเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ปลอกมันไม่มีเลยนะครับ ปลอกมันเนี่ยเขาจะให้มาสองปลอกเท่านั้นใช่ไหมครับ แล้วปลอกสำรองเนี่ยครับไม่มีเอาเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็หาไม่ได้เลยพูดง่ายๆครับ สั่งเมืองนอกก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วปลอกตัวเนี้ย นอกจากมันใหญ่ไม่สวยแล้วนะครับ ก็คือมันเสียแล้วมันซ่อมยากนะครับ คือผมอะรั่วเสียทั้งสองอันน่ะเนี่ยเวลาอ่ามันจะอัดแก๊สตรงนี้ใช่ไหมครับนี่แล้ว O-ring อะครับ O-ring ที่มันกันแก๊สในเนี้ยมันหายากมากนะครับ ผมเคยเอาไปเที่ยวเอาไปลองละซื้อมาเอามาลองใส่ก็ไม่หายนะครับ มันมันแป๊บเดียวมันก็รั่วแล้วก็ฉีกขาดนะก็บางทีก็ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า O-ring ยาง O-ring เนี่ยมันจะพิเศษอะไรนักหนาไม่รู้จะหาได้จริงเคยดูในในเว็บต่างประเทศอ่ะมันจะมีของเขาอยู่นะ แต่มันก็ไม่มีของแล้วมันเอานะครับ ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับ นี่เวลาถอดเขาจะถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วมันจะเป็นระบบอยู่ในนี้เหมือนพวกลูก เอ็ม สอง สาม อะครับ ก็เก็บแก๊สไว้แล้วก็ปล่อยแก๊สออกมาดันลูกออกมานะครับ เมื่อมันหาไม่ได้ใช่ไหมครับ ผู้เล่นในยุคก่อนนะครับ คืออันนี้มาจากบอร์ดเลยนะ บอร์ดไทยแอร์สยามบีบีเลยที่ผมไปหาเจอในยุคนั้นนะครับ ผู้เล่นนะครับ ก็หาวิธีการกันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับสำหรับเพื่อจะให้มันเล่นได้นะครับ เขาก็จะทำการลดขนาดลูกลงนะครับ ไปใช้ลูกแบบสมัยก่อนอ่ะ จะมีลูกของยี่ห้อแมดบูยี่ แมดสีทองทองอ่ะ เป็นลูกของแมดบูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ เอามาใช้นะครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเกลื่อนนะมันหาง่ายนะครับเขาก็ทำกันเล่นกันนะครับพอผ่านระยะเวลามาเราเป็นผู้เล่นยุคหลังใช่ไหมครับพอเรามาเป็นลูกลูกผู้เล่นยุคหลังเนี่ยเออมันหาของไม่ได้นะครับมันหาไอ้แบบนี้ยากแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะทำลดขนาดลูกได้แต่ก็หาปลอกยากนั่นเองนะครับแล้วตัวนี้นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะคือมันเกิดเหตุการณ์ที่ผมบอกอ่ะมันเสียมันซ่อมไม่ได้ผมก็เลยทำการลดขนาดลูกมันนะครับเพื่อจะหาลูกแบบแมดบูนะซึ่งมันหาไม่ได้นะมันจะมียี่ห้ออื่นแทนนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยครับหนึ่งที่ผมทำนะครับก็คือผมจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ อ่านี่มันจะเป็นท่อในของไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนซื้อมาตอนแรกอ่ะมันจะเพื่อจะเห็นไอ้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับที่ผมถอดออกก็คือหนึ่งผมอยากให้มันเนียนๆสวยๆเรียวๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้เล่นกับลูกแบบนี้ได้นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เนี่ยพอถอดออกมามันจะเป็นท่อในอย่างนี้เนาะเราก็ไม่ได้ใช้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มันก็จะเป็นแบบ อ่าโบโบเปื่อยๆอย่างนี้นะครับเป็นส่งลูกออกไปเลยไม่ต้องมาผ่านท่อแล้วนะครับแล้วต้องทำชุดลดขนาดลูกแบบนี้นี่ครับเห็นไหม เราจะถอดไอ้ตัวอย่างนี้มันจะเนี่ย ไอ้ตัวเดิมเราจะใช้ไม่ได้นะครับตัวเนี้ย ตัวที่ล็อกลูกอะครับแล้วก็จะมาเป็นชุดแบบนี้มีชุดลดขนาดลูกผมเคยทำคลิปไปแล้วทั้งนั้นเลยนะครับไปหาดูได้นะครับแล้วก็พอใส่ชุดลดขนาดลูกนี้แล้วนะครับเราจะสามารถใช้ปลอกแบบนี้ได้นะครับทีนี้เนี่ยปัญหาอย่างคือในยุคนี้ครับไอ้ปลอกแบบนี้มันหายากเหมือนกันนะครับเท่าที่ดูล่าสุดนะครับต่างประเทศก็ไม่มีเหมือนกันของพวกนี้นะครับก็หมดเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นของโชกันนะครับตัวนี้เป็นของโชกันของแมดบูก็ไม่มีแล้วนะครับอันนี้เป็นของโชกันนะครับก็ตอนนั้นสั่งมามีห้าปอกเนาะไม่คิดว่าจะหายากเลยสั่งมาแค่นั้นนะครับ ก็ปัจจุบันก็เลยหาไม่ได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยก็ยังมี ตัวเลือกอีกผมก็ไปเจอมานะครับใน AliExpress นี่เหมือนกันเลยนะครับแต่น่าจะเป็นของจีนก๊อปนะครับเกรดจะแย่กว่านะครับผมมามาเทียบกันละ หลายๆอย่างทั้งวาล์วเติมทั้งระบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โลโก้ marking ต่างๆนะครับงานต่างๆนะก็จะสู้ตัวแท้ๆมันไม่ได้นะครับก็เป็นงานก๊อปอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ใช้ได้เล่นได้นะครับพอจะสนุกสนานได้นะครับ ก็จะบอกเพื่อนว่าสรุปให้เพื่อนฟังว่าถ้าเกิดเพื่อนจะเล่นตัวนี้นะหนึ่งคือทำใจเรื่องอะไรอะไรหายากหรือแทบไม่มีเลยนะครับสองถ้าเกิดเพื่อนจะเล่นนะครับเพื่อนเตรียมทำตัวลดขนาดลูกให้เล่นกับลูกแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดหาจาก เว็บต่างประเทศของบีบีกันไม่ได้ในอาลีมีนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่ไปสั่งได้ใน AliExpress นะครับแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเกรดอาจจะไม่เท่าของโชกันนะครับก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับของแมดบูมันหาไม่ได้นั่นเองก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับ ทำนี่ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็จะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมสามารถเล่นได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วยังไม่ได้หมดปัญหานั้นยังมีปัญหาอีกหนึ่งจุดก็คือนี่ ระบบนี้นะครับเขาจะใช้ ระบบเหนี่ยวไกนะครับแล้วก็ปล่อยเข็มออกมาเนี่ยครับเห็นเข็มไหม เพื่อนเห็นไหมเข็มไหมอ่ามันจะปล่อยเข็มออกมาเพื่อจะ แทงแทงวาล์วตรงเนี้ยแทงตัวเนี้ยแล้วก็ปล่อยแก๊สปล่อยลูกออกไปนะครับเข็มตัวเนี้ยพอเราเล่นเล่นไปมันจะมีปัญหาคือมันจะเหมือนกับ ซุดนะครับแล้วมันจะเหนียวมันจะแทงไม่ถึง เข็มไอ้ปอกจานท้ายตัวนี้นะครับทำให้เราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ผมเห็นในคลิปอะเขามีการเปลี่ยนตัวนี้นะในยุคก่อนเนาะ คลิปนานมากแล้วหลายปีมากแล้ว เจ็ดแปด ปีเก้าปีแล้วมั้งเขาก็เปาะเขามีอะไหล่อยู่นะครับแต่ปัจจุบันนี้มันก็หาไม่ได้นะตัวนี้ผมก็เป็นนะผมก็เลยต้องใช้วิธีเนี่ยเพื่อนเห็นไหมผมซ่อมไปแล้วตอนแรกมันแทงไม่ถึงผมก็ซ่อมบ้านๆอ่ะผมหาแบบตะปูเล็กๆอะครับแล้วก็ใช้พลาสติกแข็งหุ้มแบบอย่างเงี้ยให้มันแข็งแล้วติดกาวให้แน่นอย่างเงี้ยทำประมาณเนี้ยก็ค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันลองผิดลองถูกจนมันใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราว ข้อมูลสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนสนใจอยากหามาเล่นเพื่อนก็ต้องเตรียมแบบที่ผมเล่าให้ฟังไว้แล้วกันนะครับจะได้สามารถเล่นได้สนุกสนานต่อไปนะครับยังไงก็ตามนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังจะบอกให้ฟังทุกอย่างนะครับอยากรู้อะไรก็เดี๋ยวจะเล่าให้ในคอมเมนต์ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลประโยชน์ให้เพื่อนๆกันนะครับคลิปนี้เล็กน้อยไว้จะเหลือเพื่อนบ้างผิดพลาดกันตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ